หนิงปณิตาพาลูกสาวน้องณิรินพบปะญาติสนิทมิตรสหายงานนี้คุณแม่ถึงกับอิจฉา เมื่อลูกสาวได้รับของขวัญราคาไม่ธรรมดาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสำหรับน้องณิรินลูกสาวคนเก่งของหนิงปณิตาและจินจริน ที่มีพัฒนาการดีเลิศทั้งความคิดความอ่านและความสามารถรอบด้าน ซึ่งเราจะได้เห็นหน้าค่าตาของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่อยู่เสมอๆหลายคนต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้องณิริน เป็นเด็กที่มีความน่ารักมีมารยาทและเป็นผู้ใหญ่เกินวัยแถมความสวยยังถอดแบบมาจากคุณแม่เป๊ะๆเลยด้วยหนิงปณิตาลั่นอิจฉาลูกสาวหลังได้ของขวัญไม่ธรรมดาล่าสุดหนิงปณิตาได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าอิจฉามาก พูดเลยปณิรินเดี๋ยวนี้ปณิตามาทีหลังตลอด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 เธออยู่เป็นจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเกิดเป็นนิรินห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอบคุณคุณย่าโอนะคะที่เมตตาหลานนิย่าเคยบอกไว้นานมากว่าถ้านิเจาะหู ย่าจะให้เพชรย่าจำได้และขอบคุณพี่ชายและน้องสาวแอด แอล เอ ขีดล่างบูมหกสิบเก้า แอด เอ็ม พี ฟอนที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดหลายปีไม่เคยทิ้งกันเลยทั้งในวันที่สุขและทุกข์ ซึ่งในคลิปน้องณิรินได้รับของขวัญเป็นต่างหูเพชรแสงวาววับสะดุดตาทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้ง และไหว้ขอบคุณผู้เป็นลุงด้านแม่หนิงถามว่าแบ่งให้แม่ปะงานนี้ณิรินแย่คุณแม่ว่าไม่แบ่งมามี ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักและมีมารยาทของน้องณิริน และชมคุณแม่ที่สอนน้องมาอย่างดีอาทิน่ารักจริงๆลูกสาวแม่หนิงไหว้แล้วไหว้อีก เห็นแล้วชื่นใจแทนจังค่ะไหว้สวยมากเลยค่ะน้องคงตื่นเต้น ยินดีกับน้องณิรินที่เป็นที่รักของคนรอบข้างน้องเป็นเด็กดีนะคะ น้องน่ารักอ่อนน้อมโตขึ้นเขาจะเก่งเหมือนแม่แน่นอนค่ะ ณิรินเป็นเด็กดีฉลาดน่ารักใครๆก็หลงรักจ้าเป็นต้น